ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ
วันนี้คุณหนึ่งจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวทั้งบริวารลูกหลานคนรักลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทำให้คุณหนึ่งนั้นเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้มีสติและระมัดระวังไว้นะครับเคล็ดลับครับคุณหนึ่งใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ2นะครับจะมีโอกาสเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นและจะมีเรื่องวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะกับคนรอบข้างคนรอบกายลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าแต่ก็จะทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ2เลยล่ะครับ วันนี้คุณ3จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณ3นั้นเหนื่อยใจหงุดหงิดใจไม่ได้ดังใจขอให้คุณ3มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าจะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งของคุณสี่เลยล่ะครับ วันนี้คุณ5มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้น รวมไปถึงจะมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่า เข้ามาทำให้คุณ5นั้นเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจ ขอให้คุณ5มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้า ใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาล ใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตรา ใส่แหวนนิ้วนาง นิ้วก้อยนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงาน ตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ6มีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอย หรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อในวันนี้ รวมไปถึงผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่า หรือตำแหน่งมากกว่า แต่เขาจะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายอกสบายใจ บางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้อง ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ6เลยล่ะครับ วันนี้คุณเจตจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่รับผิดชอบขอให้คุณเจตระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ค่อยลงตัวและมีโอกาสที่จะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้คุณเจตหงุดหงิดใจเหนื่อยใจอารมณ์ร้อนและไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณเจตใจเย็นๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณแปดรับผิดชอบจะราบรื่นไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาคุณแปดก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยหรือของที่อยากได้มีโอกาสที่จะได้วันนี้รวมไปถึงอาจจะมีเรื่องราวโชคดีเกิดวันนี้ด้วยนะครับถ้าคุณแปดมองข้ามในสิ่งที่กังวลหรือมองข้ามในสิ่งที่คิดอยู่ก็จะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งสำหรับคุณแปดเลยล่ะครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณก้าวรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ในวันนี้และจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณก้าวรับผิดชอบอีกด้วยขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทำให้คุณศูนย์นั้นมีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณศูนย์รับผิดชอบนั้นจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันบางท่านอาจจะมีเรื่องขนบขนมหรืออาหารเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณศูนย์เลยล่ะครับ